เจอแม่ศรีนวลอีกแล้วนะคะ เมาเลขกันแล้วนะตอนนี้ ก็อันนี้เป็นคลิปสายด่วนคลิปที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายจ้า มาดูเด็กตากกันนะคะ อันนี้แอดมินมีครบเลยนะทั้งสามใบเต็มบนเต็มล่างแล้วก็ชุด วี ไอ พี เนาะ กล่าวถึงผลงานหนึ่งกันยายนก่อนละกัน กันยายนชุดเต็มล่างสอบผ่านนะคะ เก้าสี่สี่เก้า เนาะ น่าจะคุ้นหูคุ้นตาแล้วแหละ แอดมินใส่ไปในคลิป สายด่วนคลิปแรกนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มบน สิบหก กันยายน สี่หนึ่งหกหนึ่ง สี่เก้าหกเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า สี่เจ็ดหกสี่ สี่สี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งเก้า แปดเก้าแปดสี่ หกแปด แล้วก็แปดเจ็ด แม่แม่แคปหน้าจอเลยเด้อ ขวามือเต็มล่าง หนึ่งแปด สามแปด หกแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แปดเก้า แปดแปด สามเก้า หกเก้า หกสอง สามสอง แปดสอง สามหก แล้วก็หกหก อันนี้เป็นชุดรัฐบาลไทยชุดเต็ม สอง ใบของเด็กตากงวดนี้ สิบหก กันยายนนะคะ แคปหน้านี้ไว้นะ แล้วก็ใบนี้เป็นชุด วี ไอ พี ปลดหนี้ของเด็กตาก หลากหลายคนถามหาใบนี้นะคะ แอดมินได้นำเสนอไปในคลิปสายด่วนงวดหนึ่งกันยายน แล้วก็ขึ้นเทียบใบเก่าให้ด้วย วี ไอ พี ปลดหนี้งวดที่แล้ว สี่เก้า มาล่างเต็มๆนะคะ เป็นตัวกลับผลออก เก้าสี่ เนาะ ขวามือเด็กตากให้อะไรแคปหน้าจอนะคะ งวดนี้ให้ หนึ่งแปด สามแปด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง หกแปด สี่เก้า หกเก้า สามเก้า เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ถ้าถามว่าแอดมินถูกใจเลขไหน สี่หนึ่ง ค่ะแม่ แอดมินถูกใจ สี่หนึ่ง เนาะ แคปหน้าจอไว้ดูเด้อ อันนี้เด็กตากนะคะ มีทั้งชุดเต็มบนล่าง บนและล่าง แล้วก็ชุดปลดหนี้ของเขานะคะ
แล้วก็แอดมินนะคะ เอาชุดสรุปบนล่างของเด็กตาก แล้วก็ใบ วี ไอ พี ปลดหนี้มาเทียบให้เนาะ สรุปบนล่าง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สามแปด หกแปด หกเก้า สี่เก้า หกสี่ สามเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า ส่วนชุด วี ไอ พี สิบหก กันยายน หนึ่งแปด สามแปด หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง หกแปด สี่เก้า หกเก้า สามเก้า เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ เลขมันจะได้เหลือน้อยๆห่างนะคะ แม่จะได้ตัดสินใจถูกเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ
แล้วก็มาลอกการบ้านทะเลใจกันหน่อยนะคะ ลอกการบ้านงวด สิบหก กันยายน เก้าหกหกเก้า ห้าหกหกห้า เนาะ อันนี้ถือว่าเป็นการลอกการบ้านนะคะ ใช้ศัพท์ได้แบบน่ารักมากเลย การบ้านหนึ่งกันยายนสอบไม่ผ่านนะคะ แต่ก็ถือว่าสวยเนาะแม่เนาะ ถ้าย้อนกลับไปดูของหนึ่ง วันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่สิบหก ของเดือนแปด สอบผ่านทั้งสองงวดเลยนะคะ การบ้านของทะเลใจ อันนี้แอดมินขึ้นเทียบให้งวดเดียวนะ แต่ว่าของเดือนแปดน่ะสอบผ่านทั้งสองงวดมาหลุดงวดสัญจรนะคะ แล้วก็อย่าลืม เก้าหกหกเก้า ห้าหกหกห้า เด้อ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ตามต่อนะคะ รัฐบาลไทยของไก่เจ้าพายุ ผลงานหนึ่งกันยายนสอบผ่านนะคะ เด่นก็เข้าสี่ ตัวรองก็เข้าเก้า เก้าสี่ เต็มๆเลยเนาะ ผลออก หกศูนย์หกเก้าสี่ แล้วก็ สิบหก กันยายนใบขวามือเป็นรัฐบาลไทยชุดเต็ม ให้เด่นสี่และหนึ่งตัวรองคือหก แม่หกมาอีกแล้ว สามตัวเจาะ หกหนึ่งสี่ หกสี่ หกหนึ่ง เจ็
เจ็ดศูนย์ เก้าสอง สี่หนึ่ง สี่สอง เก้าหนึ่ง แล้วก็เบิ้ลสี่สี่ อือหือแนวทางของไก่เจ้าพายุถูกใจแอดมินมากเลยนะคะเนาะเลขตรงใจ สี่หนึ่ง แล้วก็ เก้าสอง นะคะทุกคน สี่หนึ่ง แล้วก็ เก้าสอง โอ้โห เพียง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 เข้าแน่นอนนะคะวันนี้อะแคปหน้าจอไปเด้อตรงใจแอดมินมากๆเลยนะคะแม่ๆเดี๋ยววันนี้สี่โมงเย็นก็จะได้รู้ผลแล้วนะคะว่าเราจะได้กินชาบูหรือว่าจะได้กินมาม่าเนาะ <laughs> อ่ะดูไว้เป็นแนวทางละกันเนาะเลขตรงใจแอดมินมากเลยนะคะทุกคนตรงใจแม่ๆไหมคะ แล้วก็มาดูอันนี้แอดมินเอามาขึ้นโชว์ให้ละกันเนาะเป็นสูตรใหม่ของ บี วันนา ศูนย์สามศูนย์สี่ แล้วก็ หกสี่ นะคะลองไปพิจารณาดูเด้อแนวทางของ บี วันนานะคะ แอดมินคิดว่าน่าจะตรงใจหลายๆคนอยู่เนาะรู้สึกว่า หกสี่ นี้จะไปชนกันกับเลขสายสายด่วน เลขลับวงในของหมาน้อยคอยรักใช่ไหมคะแม่เนาะ แล้วก็ขวามือเป็นของแอดวิภาคนะคะแอดวิภาคเข็มเพชร ฟ้าตรง แปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งเจ็ด พื้นดิน เจ็ดสาม ผิดเพียง แปด ครั้งถึง เก้าซะที่ไหน แม่แม่ชอบไหม แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสาม นะ อันนี้แนวทางของแอดวิภาคนะคะแอดมินได้มาตอน สิบเอ็ดนาฬิกาแปดนาทีเนาะรู้สึกว่ามีพี่ๆแม่ๆคอมเมนต์ถามหาอยู่เนาะอ่ะมาแคปหน้าจอเอาเด้อลองไปพิจารณาดูนะคะแล้วก็ซองแดงนะคะของงวดหนึ่งกันยายนผลออก หกศูนย์หก เก้าสี่ หลุดเนาะสิบหกกันยายนใบขวามือสั่งวิ่งสองมี สามสองเจ็ด เก้าสองหนึ่ง สองตัวเจาะให้ สองเจ็ด สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า สามเจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของซองแดงนะแอดมินขึ้นเทียบให้เลยเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเลขสองเจ็ดเลขสองเก้าชนหลายสำนักเลยนะคะทุกคนเนาะถือว่าเป็นเลขดังเนาะสองเจ็ดแล้วก็สองเก้าดังมาตั้งแต่งวดสัญจรแล้วนะคะแม่เนาะสองเจ็ดกับสองเก้าเนี่ยดูไว้เป็นแนวทางละกันเด้อแอดมินเอามาฝากดูซองแดงเสร็จแล้วมาต่อด้วยใบดำๆละกันนะคะผลงานเก่าหนึ่งกันยายนหลุดเนาะแต่รู้สึกว่าเลขวิ่งศูนย์ เข้าอยู่นะคะผลออกหกศูนย์หกเก้าสี่ มาดูเลขเด็ดใบดำขวามือสิบหกกันยายน คู่โต๊ดเก้าและเจ็ดชี้ขาดศูนย์ สามตัวเจาะศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดฟันเก้าเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สาม เก้าเจ็ด สามเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สามดูไว้เป็นแนวทางนะคะแม่ๆอันนี้แอดมินเอามาฝากเนาะเทียบให้ดูเลยทั้งผลงานเก่าแล้วก็ผลงานใหม่จะได้นำไปตัดสินใจถูกนะคะ
มาดูรัฐบาลไทยแม่นรินทร์อันนี้เป็นชุดเต็มนะแอดมินมีทั้งชุดเต็มแล้วก็เลขสายด่วนนะคะชุดเต็มผลงานเก่าสอบผ่านเด้อเลขวิ่งเข้าศูนย์ สองตัวเจาะศูนย์หกมาบนเต็มๆเลยเนาะ แล้วก็ชุดเต็มสิบหกกันยายนใบใหญ่ๆนะคะแคปหน้าจอไว้นะให้เด่นเจ็ดและแปด สองตัวเจาะเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดศูนย์เน้นแปดสอง สามตัวเจาะสามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดสามแคปหน้าจอไว้นะคะอันนี้เป็นชุดเต็ม
แล้วก็เลขสายด่วนของแม่นรินงวดเก่าสอบไม่ผ่านนะคะใบซ้ายมือเห็นไหมสอบไม่ผ่านเด้อแล้วก็สายด่วนความฝันแล้วก็เป็นเลขสายด่วนของแม่นรินนะคะให้สี่สองหนึ่ง เก้าศูนย์ห้าแล้วก็สองเก้า สองเก้านี่ก็เป็นเลขชอบแม่ศรีนวล เก้าศูนย์ห้า เป็นเลขความฝันเลขสายด่วนแม่นรินทร์แล้วก็เป็นเลขหมานแม่ศรีนวลอีกทั้งยังไปชนกันกับเลขธูปของอาจารย์น็อตตี้แล้วก็เลขธูปแม่น้ำหนึ่งก็คือศูนย์ห้าหกพิจารณาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะเลขสวยอยู่เนาะแต่แอดมินคิดว่าน่าจะน่าจะปิดไปแล้วหรือเปล่าแม่เลขดังเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางละกันเด้อแอดมินมาแบ่งปันให้ค่ะ เด่นบนอาจารย์เอกสิทธิ์นะคะงวดนี้ให้ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ ลองไปหาค่า x กันดูเด้ออันนี้เด่นบนนะใบดำส่วนเด่นล่างใบเหลืองนะคะหลักสิบล่างเนาะของงวดเก่าหนึ่งกันยายนให้ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หลุดเด้อผลออกเก้าสี่เนาะแล้วก็สิบหกกันยายนให้ แปด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ หก เอ็กซ์ นะคะแม่ แปด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ หก เอ็กซ์ เนาะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์แคปหน้าจอไว้รีรันให้อีกรอบนะคะสำหรับมาวิ่งใบเหลืองใบนี้แอดมินรู้สึกว่าของคลิปสายด่วนอันแรกแอดมินไปเขียนผลผิดแอดมินพูดว่าหนึ่งกันยายนผลมันออกหกศูนย์หกเก้าสี่แต่ว่า
จ้า
อ่าผลที่เขียนในรูปภาพไปเขียนแปดหกเจ็ดสองแปดนะคะก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะผลงานเก่าสอบไม่ผ่านนะคะมาวิ่งใบเหลืองแล้วก็สิบหกกันยายนให้เด่นสองมีแปดสองเก้าลองไป จับคู่กันเนาะแปดสอง แปดเก้า สองเก้า เก้าสองนะคะแม่ๆอันนี้มาวิ่งค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลจ้ามาดูเลขหน้ามานะคะของแอดชลดากันนะคะขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลเด้อมีสองใบนะคะแม่ ดูใบแรกก่อนเนาะมีสามตัวเจาะให้เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามแล้วก็ศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็เลขหน้ามานะคะแอดชลดาก็จัดมาให้นะคะงวดนี้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ข้างล่างหนึ่งสอง หนึ่งสาม แปดหนึ่งสอง เก้าเจ็ดสามแล้วก็สามสองเจ็ด ถูกใจแอดมินหลายเลขเลยนะคะในนี้เนาะแล้วก็แอดชลดาสมาชิกถามหาเยอะมากเลยนะคะมาแล้วนะแนวทางของแอดชลดานะคะถือว่าเอาเป็นเลขสายด่วนเลขโค้งสุดท้ายแล้วกันเนาะใครชื่นชอบก็แคปหน้าจอดูเลยนะคะเลขชนกันทั้งสองใบเลยนะคะแม่ถ้าใครชอบเจ็ดก็จัดไปเลยเด้อนี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามชอบเก้าก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามเนาะแปดก็แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะอ่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยจ้าและสายด่วนพายตาเทพนะคะ ก็หนึ่งกันยายนให้เก้าแปดหกหนึ่งสี่เนาะ ถ้าคนจับถูกก็น่าจะได้อยู่เลยเนาะผลมันออกหกศูนย์หกเก้าสี่แอดมินก็เลยมาตามต่อให้ ให้มาหางเดียวแคนๆเป็นชุดเจาะสามตัวเลยนะคะเจ็ดสองแปดอย่าลืมไปตัดเล่นนะตามต่อนะคะโปเตโต้เนาะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยสิบหกกันยายนนะคะดูไว้เป็นแนวทางละกันหนึ่งสาม สองเก้า สามเก้า สี่หก หกศูนย์ หกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าระวังเลขเบิ้ลวิ่งสาม ห้าและเก้านะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะมีเลขถูกใจแอดมินอยู่นะเนี่ยสองเก้าเก้าสองนะคะแม่เนาะ หนึ่งสาม สองเก้า สามเก้า สี่หกแล้วก็หกศูนย์ หกเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะคะระวังเลขเบิ้ลเด้อแคปหน้าจอไว้จ้า
ขอบคุณโปเตโต้ด้วยนะคะ ชุดเน้นงบน้อยแม่น้ำหนึ่งผลงานหนึ่งกันยายนเหมือนเน้นให้เก้าสี่สี่เก้าเนาะแม่เนาะสอบผ่านแอดมินไม่ได้ขึ้นเทียบให้นะแอดมินเล่าให้ฟังละกันเพราะว่าจำได้ แล้วก็สิบหกกันยานะคะเน้นงบน้อยสองแปดหางเดียวแข็งแข็ง ชุดเจาะของเขาก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้าเลขทูบศูนย์ห้าหกแม่แม่ไปพิจารณาเอาเด้อสำหรับคนที่ถามหานะจ๊ะ แล้วก็สายด่วนอาจารย์แม่เอกใบสีชมพูนะคะแปดเก้าเก้าสาม หกเก้าสามแปดแล้วก็สามตัวเจาะให้แม่แม่แคปหน้าจอนะขวามือเป็นของเจนกแปดหนึ่งหก สองหนึ่งหก เก้าหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งหกนะคะลองไปพิจารณาดูเด้อเลขสายด่วนโอ้โหเมาเลขมากเลยนะคะตอนนี้แม่ตาลายกันเลยทีเดียวน่าจะเป็นใบนี้นะคะเป็นรัฐบาลไทยของตะพาโชคเนาะ สิบหกกันยายนให้ศูนย์หกเก้า ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดห้า แม่แม่ลองไปพิจารณาดูเด้ออันนี้รัฐบาลไทยของตะพาโชคค่ะ ต่อด้วยใบส้มนะคะผลงานเก่าสอบไม่ผ่านเนาะหนึ่งกันยายนผลออกหกศูนย์หกเก้าสี่ สิบหกกันยายนชอบเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ด เจ็ดเก้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสองเบิ้ลเจ็ดเจ็ด สามตัวเจาะให้ห้าสามเจ็ดแล้วก็เก้าห้าเจ็ดนะคะทุกคนเนาะแนวทางใบส้มก็จะมาช่วงเกือบเที่ยงเลยนะแอดมินลงคลิปช้าก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเด้อใครที่ชื่นชอบและอยากติดตามก็แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางนะคะชอบไหมคะแม่เจ็ดเก้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้ากับเจ็ดสองดังมากๆเลยงวดนี้น่าจะเข้าโครงการคนละครึ่งแล้วแหละแม่ สายด่วนแอดฟินิกสิบหกกันยายนนี้นะคะหางเดียวแคนแคนหกห้าศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะรู้สึกว่าของวันหนึ่งกันยายนถ้าแอดมินจำไม่ผิดให้เจ็ดหนึ่งสองหรือเปล่าแม่หลุดเนาะ อย่าลืมรัฐบาลไทยของแอดฟินิกด้วยเด้ออันนี้เลขสายด่วนหกห้าศูนย์นะคะเลข แม่น้ำหนึ่ง เลขทูบแม่น้ำหนึ่งเลขทูบอาจารย์นอตตี้เลขสายด่วนของแม่นรินทร์เลขหมานแม่ศรีนวล Channel แล้วก็เลขสายด่วนแอดฟินิกหกห้าศูนย์อย่าลืมหกกลับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะแม่ๆเอาไปพิจารณาเด้อสั่งล็อกวงในใบเขียวใบนี้นะคะผลงานหนึ่งกันยายนสอบผ่านเนาะผลออกหกศูนย์หกเก้าสี่เต็มๆเลย สิบหกกันยายนนี้วิ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองเก้า สามเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์เน้นแปดสาม แปดสี่ สามตัวเจาะให้เก้าแปดสี่แล้วก็หนึ่งแปดสามนะคะใบเขียวน่าจะเป็นใบนี้แหละเนาะที่พี่ๆสมาชิกมาคอมเมนต์ถามหาใช่ไหมทุกคนถ้าใช่ก็ตอบแอดมินหน่อยเด้ออ่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยจ้า และสุดท้ายนะคะของคลิปนี้วิ่งแบบพี่ตูนผลงานเก่าหนึ่งกันยายนสายสองให้วิ่งเก้าสอบผ่านเนาะล่างออกเก้าสี่ แล้วก็ของงวดสิบหกกันยายนขวามือสายสองให้วิ่งเจ็ดนะคะแม่วิ่งเจ็ดเด้อ แล้วก็ใครที่รอสายหนึ่งแอดมินจะโพสต์เป็นรูปภาพให้ที่ชุมชนประมาณบ่ายสองครึ่งนะคะทุกคนนะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะอันนี้เป็นสายสองวิ่งเจ็ดสายหนึ่งแอดมินจะลงเป็นรูปภาพให้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้แม่ๆพี่ๆทุกคนเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อแม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ